สวัสดีครับผมวันนี้เป็นการแข่งขันกันระหว่างทีม มัธยมหญิงและมัธยมชายครับวันนี้มีการคละนักกีฬาครับผมเนื่องจากว่า ตัวจริงมาไม่พอครับ บอลเสิร์ฟของรัตนันครับแม่เสิร์ฟแรงเหมือนเดิมจังหวะนี้แม่เปิดได้ครับข้ามมาฝั่งตรงข้ามแล้วยังไงครับแม่ สองจิตสองใจครับสลาวุธตีให้นาโอตั้งและกระโดดตบแม่ไม่กดครับ ตบพลาดครับผม ไม่โดนบอลเลยครับ รัตนันเสิร์ฟลูกที่3ครับ นิวชายรับได้แล้วแม่แก้ตัวอีกทีครับออมรับได้ครับโอ้โหเล่นดีจริงๆครับวันนี้แต่ว่า แม่ตัวตั้งทำไม่ดีครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่1-2ครับผม ฟ้านับแต้มให้หน่อยลูก แม่เสิร์ฟไม่ดีครับ ดีม2จ่าพิมลรัตน์ครับแม่ตีมือล่างแรงดีจริงๆครับคนนี้ โอ้โหอย่างนี้ไม่เรียกตั้งแล้วครับแม่ชงไปให้ฝั่งตรงข้ามเล่นอย่างนี้พร้อมจะเสิร์ฟของสมนาคุณให้เป็นลูกตบครับแม่ เกี่ยงกันรับครับ บอลเสิร์ฟของพี่มนรัตน์ครับแม่ตั้งได้จังหวะนี้ให้กับนิวชายต้อง under แก้วก่อนครับแม่ หลุดมือครับ ประวันรัตน์ร้องอุทานเลยครับ หลุดมือมาอย่างนี้จ๋าไม่ทันตั้งตัวครับ น้องก็ถึงกับเหยียดไปรับสุดตัวแล้วครับไม่ทัน นาโอครับเสิร์ฟมาแล้วลูกนี้จังหวะนี้ให้อ๋อมรับครับ และกรพินตั้งสวยๆอย่างนี้ตีจากแดนกลางครับแหมลงนิ่งๆเลยครับ ด้านหลังของมัธยมชายเป็นนาโอและข้าวป.4 ครับ เพิ่งมาฝึกเล่นวอลเลย์บอลได้ไม่กี่เดือนครับแหมได้ลงสนามแล้ว เสิร์ฟมือบนไปอย่างนี้ครับโอ้โหแก้มาแรงครับ เข้าทางฝั่งตรงข้ามหรือเปล่าแล้วแม่ตบไปส่วนงี้เลยครับ เข้าทางนาโอก็ไม่ได้กินง่ายๆแล้วครับข้ามครับลูกนี้ กรพินเซตให้และลูกนี้ตั้งมายังไงครับกระโดดตบแม่ปัดชิวๆครับ ลงตรงบ่อของทีมมัธยมหญิงครับ ป้องกันไม่เฉียบขาดครับวันนี้ สราวุธเสิร์ฟครับและเข้าไปที่แดนกลางครับ ให้กิ่งตั้งให้และจ่าตีครับแม่ ลูกนี้ตีแป๊กครับ บอลไม่ค่อยพุ่งเลยครับวันนี้ ผิดกับวันก่อนๆนะครับที่ตบได้ค่อนข้างแรงและดีครับ สราวุธตีบอลมาที่พิกรัตนันและจ๋ากิตั้งให้จ๋าตบครับ ลูกนี้ออกครับแหมเกือบหลุดไปรับแล้วครับ ถ้าเผลอนิดเดียวนี่เสียสกอร์ครับ แม่ตีไม่ข้ามครับอ้อมแรงไปหน่อยแล้วครับสราวุธ เซ็งเลยครับ เป็นกรพินได้เสิร์ฟครับลูกนี้และตีมือบนไปโด่งให้ ข้ามครับ น้องออมตั้งให้แล้วพี่พิกแม่เซตรอครับ ไม่ได้กินนะโอครับแม่ตีสวนมาอย่างนี้ครับ ถ้ากดสักนิดหนึ่งนี่รับรองว่าเล่นยากครับโอ้โห ทุ่มสุดตัวครับแม่จังหวะนี้ครับไม่ตายง่ายๆครับ ทำทุกวิถีทางครับเมื่อบอลยังไม่ตกพื้นพวกเขาเล่นได้สุดยอดจริงๆครับนะโอแม่ต้องตีข้ามมาก่อนครับและ ออมตั้งให้จังหวะนี้ตบไปชิวๆครับ งัดเกือบไม่ขึ้นแล้วครับ เล่นเซตไปให้น้องอย่างนั้นครับ สวนมาที่รัตนันและไปยังฝั่งมัธยมชายครับแม่ปล่อยออกครับ ไหวพริบดีครับสลาวุธ นายชิวนิวชายมาทำหน้าที่เสิร์ฟบอลครับ จังหวะนี้ลีลาเหลือลายครับเล็งไปที่กรพินและแม่ น้องออมตั้งสวยครับเป็นกิ่งตีไปแม่ แรงดีจริงๆครับ เด็กสมัยนี้ นะโอ้แม่กระโดดตบจากแดนหลังแล้วเช็ดเน็ตครับ แต่ว่ายังตั้งสติดีอยู่ตบสวนไปครับที่แดนหลังแล้วแม่ ปัดมาเร็วอย่างนี้ครับ ไม่ทราบว่าฟุกหรือว่าจงใจแล้วครับ ข้ามกลับไปให้มัธยมชายและตั้งมาจังหวะนี้สลาวุธแม่เซตมาเบาๆครับ ตั้งเลยกันมาโอ้โหครับ เปิดบอลเหมือนกลัวบอลเจ็บครับ เล่นอย่างนี้ดิฝั่งมัธยมยิ้มแล้วครับ แม่แขนเธอติดเครื่องซับแรงกระแทกไว้ละครับสำหรับประวันรัตน์ น้องกิ่งวิ่งมารับเกือบไม่ทันครับ เล่นข้ามครับมาให้มัธยมชายแล้วปัดไปอย่างนี้ครับแม่ ทำอะไรไม่ได้จริงๆครับมัธยมหญิงวันนี้ค่อนข้างเหนียวครับ เหนียวหนึบจริงๆครับแม่ปัดมาลูกนี้ก็ยังไม่ได้แอมครับแม่ ปล่อยเบลออย่างนี้สลาวุธพุ่งสุดตัวครับโอ้โห ทำเต็มที่แล้วครับ เฮฮากันไปครับผม บรรยากาศสนามชัดฟางวันนี้ครับผม ชื้นแฉะไปด้วย ไอของฝนครับ และเมื่อฝนตกลงมานั่นหมายความว่า อากาศเย็นครับนักกีฬามีความสุขครับ เมื่อสักครู่นี้เสิร์ฟออกครับทีมมัธยมหญิงน้องกิ่งป.4 ครับ เสิร์ฟแรงเกินไปครับ กลับมาที่ฝั่งมัธยมชายครับเป็นน้องพิมพ์ป.5 เสิร์ฟมาให้ลูกนี้เปิดได้ครับจังหวะนี้ตั้งและจะ ขยี้กลับไปครับแม่นะโอเล็งไปมุมเดิมครับขยี้จนกว่าจะล้มครับ ยังไงครับนะโอแม่ชกไปอย่างนี้ทิศทางบอลไม่ได้แล้วครับ เสียสกอร์ ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับคุณฟ้า8 เท่าครับผม แม่ เล่นได้สูสีครับ เทคตัวตบแบบไม่มั่นใจใดๆทั้งสิ้นครับ แปกไปตามระเบียบครับ อ๋อมอารยา ทำหน้าที่เสิร์ฟครับแหม่ เสิร์ฟไม่ดีครับวันนี้ เล็งออกครับ บอลเสิร์ฟของข้าวป.4 ครับแหม่โด่งมาอย่างนี้ปวรัตน์รับชิวๆและตั้งให้ยังไงครับ แหม่ ไม่กระโดดเลยครับ รอ นักกีฬาสายสบายจริงๆครับสำหรับปวรัตน์รอบอลล่วงลงมาเข้ามือแล้วตีอย่างเดียวครับ รับง่ายๆครับจังหวะนี้ตั้งให้และรัตนันกระโดดตีไปครับแม่ เล็งไปที่แดนหลังครับ และตามคาดครับผมแดนหลังไม่สามารถรับลูกเสิร์ฟอันรุนแรงได้ บอลเสิร์ฟวนมาที่รัตนันเอี่ยมละออครับแหม่ตีไปแล้วจังหวะนี้ปล่อยออกครับแหม่ ไหวพริบดีครับสำหรับทีมมัธยมชายวันนี้เล่นคล่องแคล่วกว่าทุกวันครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นทีมผสมครับวันนี้ก็ ร่วมไม้ร่วมมือกันดีแล้วครับสำหรับนักกีฬาตัวจริงและตัวสำรอง แม่ น่าเสียดายครับ กรพินนี่ปกติแล้วเธอไม่ค่อยรับเสียครับ แต่วันนี้รับลูกออกซะงั้นครับ แหม่รัตนันขุดขึ้นมาให้เพื่อนและพิมลรัตน์ตีสวนกลับไปครับจังหวะนี้โอ้โหเซตมั่วครับ นี่สลาวุธแม่ชกมาง่ายๆครับแม่กรพินไวพริบเดียง ยังไม่ตายครับ น้องพิมพ์ตั้งมาให้เอากลับมาก่อนครับและโอ้โห เอาบอลเข้าสนามมาอย่างนี้ทำร้ายทีมตัวเองเลยครับ พิมลรัตน์เสิร์ฟข้ามไปให้กับฝั่งตรงข้ามนะโอตั้งมาอย่างนี้แม่มันจะตั้งพลาดครับแต่ว่ายังเล่นได้อยู่ รัตนานตีจากแดนกลางครับแม่ รับ ไม่ได้ครับ นายชิวนิวชายครับ บอลเสิร์ฟของจ๋าพิมลรัตน์และ รับสบายครับ ลูกนี้นิวแหมกระโดดกดเลยครับ ออมอารยะแหมไม่ตายง่ายๆครับ สลาวุธต้องเอาเข้าโอ้โหเข้ามาอย่างนี้ครับ ทีมสายหัวเลยครับแหม เล่นกันแบบไม่มีชั้นมีเชิงใดๆทั้งสิ้นครับ เซตได้ดีครับและ จังหวะนี้เป็นนิวชายครับตบมาแต่ว่าน้องอ๋อมยังรับได้ดีครับปวรัตน์หวดกลับไปให้แดนหลังครับนาโอวิ่งเข้ามาเสริมและกระโดดกดไหมครับลูกนี้แหม สุดเหยียดจริงๆครับ พิมลรัตน์แหม ถือว่าค่อนข้างคล่องแคล่วแล้วครับ ในวัยเพียงประถมศึกษาปีที่ 4 เท่านั้น ครับ รัตนันและแหมเหมือนจะข้ามครับแต่ตั้งให้เพื่อน วุฒตบลูกนี้ครับแหม ตบโด่งครับ กรพินและเป็นปวันรัตน์ตีสวนกลับไปครับนาโอแหมไปค้ำแดนหลังได้ดีครับจังหวะนี้ แต่ว่าเล่นมาไม่สวยครับโอ้โห เล็งไปที่แดนหลังครับ แหม ค่อนข้างได้ผลแล้วครับเพราะว่าข้าวนี่เป็นนักกีฬามือใหม่ครับผม ทักษะการรับบอลยังไม่ค่อยดีครับ ปวรัตน์แหมโอ้โหเสิร์ฟดีจริงๆครับ บอลพุ่งสุดตัวครับจังหวะนี้นิวตีแก้มาและให้ฝั่งมัธยมหญิงตั้งและ ไม่ส่วนครับแม่นะโอครับ ทักษะตะกร้อก็มาครับวันนี้ จิตวิญญาณนักกีฬาของเธอนี่ทำงานในทุกชั่วขณะจริงๆครับ การใช้ขาแขนและร่างกายให้สัมพันธ์กันคือสิ่งสำคัญของนักกีฬาครับ วันนี้ปวันรัตน์เสิร์ฟค่อนข้างจะ top form แล้วครับแต่ว่าเปิดบอลไม่สวยครับแม่ชมได้ไม่ทันไรก็เล่นเสียแล้วครับ ขาดความคล่องแคล่วครับดรีมปวันรัตน์ เรื่องพละกำลังต้องให้เธอจริงๆครับ สราวุธแม่ เสิร์ฟมาด้านหลังเล่นเปิดบอลอย่างนี้โอ้โหยัดตะข่าย น้องเล่นยากครับ ถ้ายังเปิดอัตตะข่ายบ่อยๆอย่างนี้ทีมตัวเองลำบากแล้วครับ เสิร์ฟมาเหมือนจะแป๊กครับแต่ว่าไม่แป๊ก ตบสุดแรงแล้วครับ นายชิวตั้งให้แล้วเป็นนาโอตีสวนมาครับแม่ กรพิน เล่นให้จ่าครับแม่ตีไม่ดีครับ ง้างดีแต่ตีไม่ดีครับ ครับทีมมัธยมชายเน้นรับครับวันนี้ไม่ค่อยได้มีลูก ตีแบบจังๆเท่าไหร่ครับ กิ่งตั้งให้แล้วแหม่พลิกต้องวิ่งย้อนมาครับตั้งไม่ดี นิวตั้งให้นะโอและต้อง under ข้ามมาก่อนครับอย่างที่บอกแล้วครับทีมมัธยมชายต้องเล่นรับครับวันนี้ จู่โจมมากจะแม่ เข้าไปกวน การเล่นของฝั่งตนเองแล้วครับ บอลเสิร์ฟของกรพิน มาในมือล่างครับแม่ นานๆทีจะเห็นกรพินเสิร์ฟไม่ข้ามครับ ปกติแล้วมือบนของเธอค่อนข้างไม่คล่องแต่มือล่างของเธอสุดๆครับ ค่อนข้างที่จะเกือบ 100% ค่ะแต่เมื่อกี้พลาดครับ เกิดอะไรขึ้นกับเธอครับวันนี้แม่ หล่นแล้วครับเมื่อกี้บอลเหมือนจะไม่แล่ หล่นอย่างต่อเนื่องครับ ดีม.2ครับ กิ่งเสิร์ฟให้แม่สราวุธเปิดมาอย่างนี้โอ้โหนะโอวิ่งสุดตัวแล้วครับ ไม่มีใครเข้าไปช่วยเลยครับอย่างนี้เสียสกอร์ให้ฝั่งตรงข้ามง่ายๆเลยครับแม่ เสิร์ฟบอลดีครับจังหวะนี้โอ้โหสราวุธม.2เล่น บอลเปิดไม่ได้ครับ จังหวะนี้ครับแหม่เป็นสงครามการหยอดครับและ สกอร์จะตกที่ใครไม่ได้ นอกจากทีมมัธยมหญิงครับทักษะดีกว่าครับ แม้สัดส่วนจะไม่ได้เป็น อันได้เปรียบแต่ว่าการกระโดดและน้ำหนักบอลนี่ของจริงครับรัตนัน เล่นให้จ๋าครับต้องตี under ข้ามไปแล้วปล่อยออกครับอย่างนี้ ไหวพริบดีครับทีมมัธยมชาย พิมพ์เสิร์ฟข้ามมาและแหม่ เล่นช่วยกันดีครับ ตั้งให้อย่างนี้แหม่หน้าตีจริงๆครับ แหม่ นายชิวนิวชายครับพกความมั่นใจมาเต็มร้อยครับ คิดดีแต่ตีไม่ออกครับแหม่สโลแกนของเขา อ๋อมอารยาวันนี้ครับผมเสิร์ฟข้ามเป็นครั้งแรกครับ แหม่ สโลแกนการค้าชัดเจนจริงๆครับคนนี้ คิดดีแต่ตีไม่เคยข้ามครับ เสิร์ฟมือบนมาแล้วอย่างนี้เปิดโอ้โห เปิดอย่างนี้ลำบากครับ โอ้โห3ลูกติดครับ เผื่อว่าคุณผู้ชมจะไม่เชื่อแล้วครับ แหม คิดดีครับ แต่ตีไม่เคยออกสักลูกครับ นายชิวนิวชาย แหม่เสิร์ฟเสียครับอ๋อมอารยา ตื่นเต้นเล็กน้อยครับ สำหรับออมแอม บอลเสิร์ฟของข้าวป.4 ครับผมมาดูกันว่าจะข้ามหรือเปล่าแหม่ เล่นได้ครับ แหม่ ทัชเน็ตแล้วครับแต่กรรมการไม่เห็นครับเมื่อสักครู่นี้ และสลาวุธ เทคตัวตบลูกนี้ครับออมวิ่งกลับไปรับได้ดีครับ สวยงามจริงกรพินแก้กลับไปให้กับทีมมัธยมชายจะเล่นสวนมายังไงครับ อันเดอร์มาชิวๆครับ จังหวะนี้ตั้งได้และโจมตีสวนครับ หวดอย่างนี้ออกครับ ตบไม่กดครับผม เกมดำเนินมาอยู่ที่สกอร์ 19-24 ครับผม ถ้าลูกนี้เสียต้องเป็น game point แล้วครับ อ้าวพูดไม่ทันขาดคำครับแหม่ วันนี้ครับชัยชนะไปอยู่ที่ทีมมัธยมหญิงครับสกอร์ 25-19 ครับผม สำหรับบรรยากาศการแข่งขันวันนี้หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบครับถ้า ชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องธนวัฒน์สอนคำครับ สำหรับวันนี้การเจอกันระหว่างมัธยมชายและมัธยมหญิงคละทีม ต้องยุติการแข่งขันเพียงเท่านี้ก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ